มื้อนี้กินอาหารแบบ Lao ๆ ครับ หรือทางภาค Esan ก็ได้ หรือเป็นอาหาร Esan ก็ได้ที่ฮ้องกันเนาะ อันนี้แม่นซุปหน่อไม้กับใบบักสังเนาะ หรือว่าซุปหน่อไม้ใส่ใบหมากสังเนาะ พร้อมทั้งกับขั่วผักรวมมิตร แล้วยังมีบักเขือม่วงน้อย บักเขือกลมอะ เขือม่วงกลม เล็บคุดลังกา อันนี้ก็อ่อมกบนะ อันนี้ก็ใส่กับนึ่งผักเนาะ นึ่งผักก็มียอดบักหนอด แล้วก็ผักกาด แจ่วบักเล่น ซี้นปิ้งสองตอน แหน่ ข้าวเจ้า เบิ่งหน้าคนกินครับ <laughs> นี่ครับ เบิ่งหน้าคนกิน หน้าก็ลาวๆ นี่แหละ